สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Lion3star อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกนะคะ เครื่องบด Mahlkonig X54 กันนะคะ ระหว่างเวอร์ชั่นเก่านะคะ กับเวอร์ชั่นใหม่ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็มี Technical Training นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อมอนนะครับ อยู่ฝ่าย Technical Training ครับ
โอเค เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกกันเนาะะดูภายนอกก่อนคุณมอสมีอะไรที่แตกต่างกันระหว่างเวอร์ชันเก่าและเวอร์ชันใหม่
ครับผม จริงๆแล้วนะครับ ในส่วนของภายนอกเนี่ยก็ทุกอย่างนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนของเดิม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะ body ลักษณะโถนะครับ
อืม
ยังจุได้เท่าเดิมหมดเลย แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์
ค่ะ
accessory ที่ติดเครื่องนะครับ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นพวก dosing cup นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เปลี่ยนจากตัวที่วาง
ค่ะ
portafilter นะครับเป็นที่วาง
อืม
dosing cup ทุกอย่างนี้ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะก็คือเป็นไซส์เท่าเดิมเครื่องเท่าเดิมขนาดเท่าเดิมน้ำหนักเท่าเดิม
ใช่ครับผม
เนาะแล้วก็ตัวชุดโถก็เท่าเดิม500 กรัมเหมือนเดิมเนาะถ้างั้นข้างนอกเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันที่มันเปลี่ยนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ ครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
ครับก็ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ จริงๆแล้วฟังก์ชันเนี่ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับที่จะตั้งค่าโดสนะครับได้ 4 โดสนะครับ แล้วก็1 manual นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยครับยังสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน เพื่อดูค่าพวกค่าเคาน์เตอร์พวกนี้นะครับ
อืม
ผ่านทางมือถือของเราได้ด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จุดที่มันแตกต่างกันเลยจริงๆเนี่ยระหว่าง 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเฟืองบด
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ ที่เขามีการเปลี่ยนสเปคใหม่
ค่ะ อืม
ซึ่งความแตกต่างเนี่ยหลังจากที่เขาเปลี่ยนตัวสเปคมาก็จะส่งผลในเรื่องของความเร็วในการบด
อ่าค่ะ
ซึ่งต่างกันเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
อ่ะได้ค่ะอันนี้ก็คือตัวไซส์
นะครับผม
grind size ยัง54มิลเท่าเดิม
ใช่ครับผม
ประเภทจะเป็นการ เปลี่ยนเป็น flat burr เหมือนเดิม
flat burr เหมือนเดิม ใช่ครับ อาจจะมีแค่เปลี่ยนวัสดุหรือเปลี่ยนร่องฟันเล็กน้อยแค่นี้ครับ
ค่ะ โอเคก็คือมองภายนอกนี่ไม่รู้เลยระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่
ใช่ครับ ใช่
เราต้องมาลอง test กันเนาะคุณมอนเนาะ
ครับผม
ต่อไปเราทำอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวจะ test นะครับ อันนี้ test เนี่ยผมจะ test โดยการใช้ค่าความละเอียด
อืม
ที่สุดเขานะครับ
ค่ะ
การปรับค่าความละเอียดนะครับ ก็คือให้เราหมุนที่ตัว knob นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เราหมุนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมปรับด้านข้างเหมือนเดิม
อันนี้ผมจะมาละเอียดที่สุดก็คือเป็นเบอร์1นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นเบอร์ที่เราใช้กับการบดเอสเปรสโซ่ของเราทั่วไป
ค่ะ
นะครับ จากนั้นผมขออนุญาตใส่กาแฟสักครู่ครับ ความจุโถนะครับ ก็ยังเป็นขนาดเดิมนะครับ ก็คือจุได้500กรัมนะครับ ของตัวนี้
ซึ่งก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่เนาะสำหรับแบบ home use หรือว่าเป็นไซส์ที่แบบว่าไม่ได้แบบเป็นชงบด ต่อเนื่องเยอะๆ
ใช่ครับก็จะเหมาะกับพวก home use หรือว่าอาจจะเป็นพวกร้านที่ใช้จำนวนแก้วไม่เยอะเท่าไหร่
ซึ่งของเราที่เอาเข้ามาที่เป็นตัวเวอร์ชันใหม่ก็คือจะเอาเป็นไซส์ที่เป็น 500 กรัมเข้ามา
ใช่ครับผม
เนาะเพราะว่าบางทีลูกค้าจะเห็นว่ามันจะมีไซส์ตัวโถที่แบบมันเล็กกว่านี้ อันนั้นก็คืออยู่ที่ 250 กรัม
ใช่ครับผม
ใช่แต่ว่าถ้าของเราเอาเข้ามานะ เราจะเอาเข้ามาเป็นแบบ 500 กรัมก็คือจุใจไปเลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
เรามาดูกันที่ตัวโมเดลเก่าก่อนนะครับอันนี้ผมจะปรับความละเอียดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือเบอร์1ที่เป็นเบอร์ที่ละเอียดที่สุดนะครับ ตั้งระยะเวลาไว้5วินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า5วิเขาจะบดออกมาได้กาแฟกี่กรัมนะครับ แล้วเรามาดูนะครับว่า กรัมอันนี้ผมแทนน้ำหนักแก้วไว้แล้วนะครับ ก็5วิก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ 5.1 กรัมนะครับสำหรับตัวโมเดลเก่า เดี๋ยวเรามาดูที่โมเดลใหม่กันบ้างนะครับ ก็ค่าความละเอียดนะครับทุกอย่างยังตั้งเหมือนเดิมนะครับก็คือเบอร์1นะครับระยะเวลาเราตั้งไว้ที่5วินะครับผม เริ่มบดกันดูนะครับ นะครับตั้งทุกอย่างหมดแล้วนะครับมาดูที่ปริมาณ 5.8 กรัมนะครับ เห็นไหมครับว่าการที่เขาเปลี่ยนตัวมอเตอร์แล้วก็เปลี่ยนฟันบดใหม่เนี่ยมันส่งผลต่อความเร็วในการบดได้นะครับก็เป็นจุดที่เขาพัฒนามาจากตัวเก่าแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างโมเดลเก่าแล้วก็โมเดลใหม่นะครับผม
คุณมอสกันเห็นว่ามันมีตัว accessory ให้เปลี่ยนด้วย ทีนี้ค่ะวิธีการเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนยังไง ระหว่างเปลี่ยนเป็นจาก portafilter ให้เป็นตัวใส่ cup dose ได้
นะครับก็ในส่วนของการเปลี่ยนนะครับสลับระหว่างตัวที่เราวางตัว
ค่ะ
portafilter กับตัวที่เราจะเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
dosing cup เนอะ
เป็น
ก็อย่างแรกสุดเลยแนะนำปิดเครื่องก่อน
ค่ะ safety ไว้ก่อน
safety ไว้ก่อนนะครับสวิตช์เครื่องอยู่ด้านหลังเนอะเรากดปิดไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ตัวเครื่องดับแล้วนะครับให้เรามองที่ด้านขวาตัวเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีสวิตช์อยู่1ตัว
ค่ะ
นะครับก็ให้เรากดตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
พร้อมกับ
ดึงออกมา
ดึงออกมาตรงๆได้เลย
อ๋อก็ง่าย
ง่ายนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเราก็เอาตัวที่เราจะเปลี่ยนมา จากนั้นนะครับให้เราพลิกดูด้านหลังหน่อยนึงนะครับสังเกตที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ให้เขาเรียงให้ถูกฝั่ง
ก็คือมันจะตั้งก็คือง่ายๆก็คืออยู่ด้านล่างให้เราอ่านได้ค่ะ
ใช่เอาให้เราอ่านได้ ใช่ครับผมหลังจากที่เราเรียงถูกฝั่งแล้ว
ค่ะ
ก็การใส่ก็เหมือนกันเลยครับก็กดปุ่มก่อนปึ๊บแล้วก็
กดปุ่มเหมือนเดิม ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
แค่นี้เองนะคะเราก็จะสามารถวางตัว dosing cup แบบนี้ได้เลย
dosing cup แล้วก็เปิดเครื่องพร้อมใช้งาน
ค่ะ คุณมอสมีลูกค้าสอบถามเข้ามาอย่างเช่นแบบลูกค้าเนี่ยตั้งเบอร์บดไปที่เบอร์1แหละแต่มันยังรู้สึกว่ามีความหยาบของตัวผงกาแฟอยู่อันนี้มันสามารถปรับเพิ่ม มากกว่าเดิมได้ไหมคะ
สามารถทำเพิ่มได้นะครับโดยเราจะต้อง
อืม
calibrate ตัวเครื่องเขาใหม่
อ่าค่ะ
ซึ่งขั้นตอน calibrate เนี่ยก็ไม่ซับซ้อนนะครับสามารถทำได้เลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็อย่างแรกนะครับของการ calibrate ให้เรามองที่ตัว knob ด้านข้างตัวนี้เนาะให้เรากดตัวสีดำๆของที่
ค่ะ
knob อะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมขอมือนี้จับนิดหนึ่งกดปุ๊บแล้วเราหมุนนะครับหมุนทวนเข็ม
อ่าค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกา
ปุ๊บ ใช่ครับเรากดเขาแล้วเราหมุนทวนเข็ม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสามารถดึงชุดนี้เขาออกมาได้
อ่า ค่ะ
นะครับ หลังจากที่เราดึงแล้วเนี่ยให้เรา นะครับขยับตัวนี้ออกมานะครับโดยการดึงออกมาตรงๆเลย
อืม อ่าค่ะ
นะครับอันนี้ผมขอเอานี้ออกก่อน เราดึงออกมาเสร็จปุ๊บ
กันขอหมุนนิดนึงเดี๋ยวไม่เห็นก็คือเมื่อกี้ดึงตัวสีดำออกไปแล้วแต่เขาจะมีแหวนแล้วก็ดึงปึ๊บ
ใช่ครับ เราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับผม
อ่าค่ะ อืม
หลังจากนั้นให้เราหมุนนะครับ จากเมื่อกี้เราบอกเบอร์หนึ่งมันยังไม่ละเอียดเนาะ
ค่ะ
เราก็บิดมาที่ลักษณะประมาณเบอร์10ก่อน
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็กดเขาเข้าไปเหมือนเดิมปึ๊บ
อือฮึ
ประมาณนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ลองดูทีเนี้ยเราจะหมุนค่าความละเอียดเพิ่มได้แล้วให้เราหมุนไปละเอียดจนถึงขั้นว่าเราไม่สามารถที่จะหมุนไปต่อได้แล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับพอเราหมุนไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเขาจะชี้อยู่เลขอะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
ให้เราดึงตัวนี้ออกมาเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วเราก็หลอกเขาว่าไอ้ระยะเมื่อกี้ที่ละเอียดที่สุดคือฟันบดชิดสุดแล้ว
อืม ค่ะ
ให้ไปอยู่เป็นระยะที่เบอร์หนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็กดเข้าไปเหมือนเดิม
ดันเข้าไป ค่ะ
แล้วก็ใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
อืม
แหวนเราก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับตัวนี้สังเกตดูเขาจะมีเป็นเขี้ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ให้เรานะครับเอาเขี้ยวใส่ให้
ตรง
ตรง
ค่ะ
ตรงเสร็จเมื่อกี้ตอนเราถอดเราหมุนทวนเข็ม
อ่าค่ะ
การใส่แล้วก็แค่กดแล้วก็หมุน
ตามเข็ม
ตามเข็ม
มันก็จะล็อกไว้ไม่ให้หลุดเนาะทีนี้ตัวเบอร์บดเราก็จะสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้อีก
ครับ
โอเคแค่นี้เองง่ายมาก
ง่ายมากครับ
ค่ะต่อไปเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะตัว Mahlkonig นะคะเครื่องบดตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยเนาะเพราะว่าเขาเพิ่งจะ launch มาตัวแอปพลิเคชันของเขาเนาะแล้วก็วิธีการเข้านะคะก็คือนี่ค่ะเรา
ครับผม
search นะคะใน App Store หรือ Google Store ได้เลยนะคะพิมพ์ว่า Mahlkonig Home นะคะเสร็จปุ๊บเราก็ Open ติดตั้งอะไรเรียบร้อย Open เข้ามาได้เลยนะคะพอเราเข้ามาในแอปแล้วคุณมอสมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับก็เราสามารถที่จะตั้งปริมาณนะครับตั้งระยะเวลาของแต่ละโดสเราจากตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงเราสามารถที่จะสร้าง recipe
อืม
นี่นะครับหน้า recipe เราสามารถสร้างได้จะ add หรือว่าจะ import
อ่า
จากอีกเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง
อ๋อก็คือเหมือนถ้าเรามีหลายเครื่องเราตั้งไว้แล้วหนึ่งเครื่องแล้วเราสามารถ
ใช่
save เข้ามาแล้วก็ไป อีกเครื่องหนึ่งได้เลย
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ
ครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นหน้าในส่วนของการปรับตั้งความละเอียดให้ตรงกับ
อืม ค่ะ
ของแอปแล้วกัน
อ่า
ซึ่งตรงนี้จะมีขั้นตอน เยอะนิดนึงแต่ว่าก็จะเป็น step แบบที่เขาก็จะมีอธิบายบอกอยู่แล้วนะครับ
นี่ก็จะมีเอสเปรสโซ่ได้ double เอสเปรสโซ
อ่า ใช่่
filter coffee
อ่า
แล้วก็ Chemex ก่อน
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็มี
ค่ะ
step 1 ถึง 10เลย
ก็ทำตามขั้นตอนไปเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้าย
อีกอันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของพวก stat นะครับหรือก็คือพวกการเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยรวมไปถึงบอกพวกระยะเวลาบอกเป็นชั่วโมงเลยด้วยอันนี้
ค่ะ อือฮึ โหอันนี้ก็คือมี total time ทั้งหมดที่เปิดใช้ไป
ใช่
แล้วก็ตัว
ใช่ครับผม
total shot
อืม
ที่ทำการบดไป ซึ่งอันนี้นะคะ เราเชื่อมต่อกับตัวเวอร์ชันเก่าอยู่
ใช่
เนาะก็จะมีค่า ไอ้นี่นิดเยอะนิดหนึ่งเนาะก็จะมี
อืม
standby ที่เปิดไว้ total on time ทั้งหมดนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายเนาะซึ่งขั้นตอนในการเซตก็คืออย่างสมมุติ
ใช่ อ่าอ่า
add เข้า
ปึ๊บถ้าเกิดในส่วนของจะแก้ไขก่อนเรากดแค่รูปดินสอปรับ
ค่ะ
ได้เลย อ่า
อันนี้ถามว่ามัน real time เลยใช่ไหมคุณมอส
real time เลยครับ
ก็คือสมมติปรับในแอปเสร็จปุ๊บก็ ตัวเครื่องก็จะปรับตามที่เราตั้งค่าได้เลย
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น 4 ตัว auto dose กับ 1 manual
ใช่ครับผม
ตัวเครื่องเนาะสมมุติอันนี้เราจะปรับแล้วก็เลื่อนเราอยากได้อยู่สัก
ปรับ
ส่วนใหญ่อยู่ประมาณ 20 20 กรัม
20 วิอ่า
20 วิ ซึ่งปริมาณกรัมก็อาจจะ บวกเพิ่ม
ต้องชั่งน้ำหนักดูใช่
หน้างานเอา ซึ่งตัว X54 ตามที่เราได้เคย test กันเนาะลูกค้ามันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 1 กรัมต่อ 1 วินาทีบวกลบ
อืม
หรืออาจจะเป็นแบบว่า1 วินาทีอาจจะไม่ถึง 1 กรัมสำหรับเมล็ดกาแฟที่มันค่อนข้างแบบเหนียวหน่อยหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แต่อันนี้ก็คือที่เรา test ก็จะเป็นคั่วแบบ medium to dark ที่มีความเปราะของตัวผงกาแฟนิดนึงเนาะ
ใช่ ครับผม
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแอปพลิเคชันของ Mahlkonig X54 ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาสรุปกันดีกว่าว่าระหว่างเครื่องบด Mahlkonig X54 นะคะ ระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะคุณมอส
ครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยเนาะก็จะมีส่วนของฟันบด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับที่เปลี่ยนไป
อืม อืม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยเขาจะทำให้ตัวเครื่องโมเดลใหม่เนี่ย
ค่ะ
บดได้ไวขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าในส่วนของความละเอียดแบบที่หยาบมากๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเห็นผลถึงขั้น 40% เลย
ค่ะก็อันนี้ก็ตอนนี้นะคะของเรานะคะในสต็อกสินค้าพร้อมส่งนะคะ จะเป็น new version นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เครื่องบด Mahlkonig X54 นะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทาง Lion3star นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะเซลกันนะคะ แล้วก็คุณมอสนะคะ technician ของเรานะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ